สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนป .หก ทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เข้าสู่ อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาทศนิยมครั้งที่สองค่ะ เราได้เรียนทศนิยมจบไปแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราเรียนบทเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ จบไปแล้วนะคะ เราก็จะจบด้วยเรื่องโจทย์ปัญหาทุกครั้งใช่ไหมคะ และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องทศนิยมแล้วก็จบด้วยโจทย์ปัญหาทศนิยมค่ะ เราก็ไปดูกันเลยเนาะว่าโจทย์ปัญหาทศนิยมครั้งที่สองของเราเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากกว่าครั้งที่หนึ่งแค่ไหนค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนความรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาทศนิยมสักหน่อยนะคะ โจทย์ปัญหาทศนิยมเนี่ยเขาบอกว่าการแก้ปัญหาของโจทย์ปัญหาทศนิยมเนี่ยต้องฝึกทักษะกระบวนการบวกลบคูณหารทศนิยมให้แม่นเสียก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้กระบวนการสามขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งกระบวนการสามขั้นตอนนั้นนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะกระบวนการแรกนะคะ นั่นก็คือการตีความค่ะ การตีความหมายถึงให้นักเรียนสังเกตโจทย์ว่าโจทย์ถามหาอะไร และโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ โจทย์ถามหาอะไรนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคที่โจทย์ถามนะคะ มักจะอยู่ส่วนท้ายของโจทย์ปัญหาค่ะ หลังจากที่นักเรียนตีความเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำครั้งที่สองนั่นก็คือการสร้างประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะสร้างขึ้นมาจากข้อมูลที่นักเรียนมีทั้งหมดที่เป็นตัวเลขนะคะนำมาใส่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหารไปตามนั้นค่ะ จะเป็นการสร้างกระบวนการหาคำตอบของโจทย์นั่นเองค่ะ หลังจากที่สร้างประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ลงมือแสดงวิธีทำได้เลยค่ะ ซึ่งการแสดงวิธีทำนะคะสำหรับตัวครูโบเองนะคะสำหรับการส่งงานกับครูโบ ครูโบไม่ซีเรียสนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องแสดงวิธีทำได้ถูกต้อง เขียนข้อความแล้วมีตัวเลขแล้วหน่วยตรงนี้นะคะ ครูโบไม่ซีเรียสว่านักเรียนจะเขียนถูกหรือไม่ถูกนะคะ คุณครูขอแค่คำตอบของนักเรียนถูก แล้วก็มีการแสดงให้เห็นว่านักเรียนคิดมาอย่างไรนะคะ นักเรียนไม่ต้องเอาไปทดในกระดาษทดนะ นักเรียนทดให้คุณครูดูในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ว่านักเรียนคิดมายังไงเอาอะไรบวกกันอะไรลบกัน ถึงแม้ว่ามันจะดูแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ครูโบเข้าใจว่าอ๋อนักเรียนคิดมาแบบนี้ แนวคิดนักเรียนมีแบบนี้นะคะ ซึ่ง แต่ละคนจะมีแนวคิดแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นการแสดงวิธีทำของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันสำหรับการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นตอนก็จะมีเป็นการแสดงวิธีทำตามขั้นตอนต่างๆนะคะ แล้วก็เขียนสรุปคำตอบว่าสรุปแล้วนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ได้คำตอบว่าอย่างไรค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ไม่รอช้านะคะ เปิดไปแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เข้าสู่แบบฝึกหัดที่ สามจุดแปด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหก ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะไม่แสดงวิธีทำจนกระทั่งได้คำตอบนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายโจทย์ สาม ข้อนะคะ เป็นการช่วยนักเรียนวิเคราะห์โจทย์ว่านักเรียนจะทำอย่างไรให้ได้มาซึ่งคำตอบค่ะ ดังนั้นกระบวนการคิดหาคำตอบว่าจะได้คำตอบอย่างไรเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนเองค่ะ แต่ละคนต้องไปคิดหากระบวนการหาคำตอบมานะคะว่าสรุปเอาอะไรบวกอะไรลบอะไรคูณอะไรและหารอะไรค่ะ จริงๆนักเรียนไม่ต้องตั้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ได้นะ คุณครูไม่ได้ว่านะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะ นักเรียนจะเอาไปบวกซ้ำๆกันหรือลบซ้ำๆกันครูก็ไม่ว่านะคะ ขอแค่นักเรียนแสดงวิธีทำที่ตัวนักเรียนคิดด้วยตัวเองนะคะ เขียนลงมาในแบบฝึกหัดให้ครูเห็นว่านักเรียนคิดมาแบบไหน แค่นั้นเองนะคะ แค่นี้คุณครูก็ถือว่าครูประสบความสำเร็จในการสอนโจทย์ปัญหาทศนิยมเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะ ทีนี้ไปดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่ายุวดีเนี่ยซื้อปากกา สิบห้า ด้าม อ่ะ ปากกานะ สิบห้า ด้าม ดินสอ สิบสอง แท่ง สองอย่างนี้ไม่ได้ซื้อชิ้นเดียว ปากกาซื้อ สิบห้า ด้าม ดินสอ สิบสอง แท่งนะคะ เป็นเงินนักเรียนอ่านตรงนี้ให้ดีๆนะคะ ตรงนี้ถ้านักเรียนอ่านเป็นทศนิยมนะคะ นักเรียนจะอ่านได้ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท แต่จริงๆแล้วในโลกแห่งความเป็นจริงของเรานะคะ ตัวเลขตัวเลขนี้นะคะ ถ้าเป็นค่าเงินบาทนะคะ จะอ่านว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ จริงๆไม่มีผลต่อการคำนวณนะคะ จะอ่านอย่างไรก็ตามแต่คุณครูขอแนะนำวิธีการอ่านที่ถูกต้องนะคะ ในชีวิตประจำวันเราจะอ่านว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ อ่ะ เป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์เนาะ ถ้าดินสอ ดินสอบอกราคาดินสอมานะคะ ดินสอราคาแท่งละ สาม บาท ปากกาจะราคาด้ามละกี่บาท คำว่าละหมายความว่าอะไรคะ อ่ะ ด้ามละแท่งละอะไรแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเขากำลังกล่าวถึงสิ่งของหนึ่งชิ้น ถูกไหมคะ ด้ามละก็แปลว่า ด้ามเดียว ราคาด้ามเดียวนะจ๊ะ แท่งละก็แปลว่าแท่งเดียว ราคาของแท่งเดียวหนึ่งแท่ง ราคาต่อหนึ่งแท่งนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนได้ราคาที่เป็นภาพรวมของสิ่งของชนิดนั้นมาแล้ว นักเรียนอย่าเพิ่งเอาไปตอบนะคะ เพราะมันไม่ใช่ราคาของหนึ่งแท่ง หรือของหนึ่งด้าม หรือราคาต่อหนึ่งชิ้นนะคะ นั่นเป็นราคาทั้งหมดที่เอามารวมกัน พูดง่ายๆเป็นแพ็คมัดไว้เป็นกลุ่มนะคะ นั่นคือราคาต่อกลุ่มหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูคำถามกัน คำถามถามว่าปากการาคาด้ามละกี่บาทค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ยาก อ่ะ ทีนี้ไปดูวิธีการหาคำตอบกันเลยนะคะ โจทย์ถามว่าปากกาด้ามละกี่บาท อ่ะ ก็ตรงที่คุณครูวงสีแดงไว้นะคะ ทีนี้การหาคำตอบนะคะ จะหามาได้อย่างไรนะคะ ปากกาด้ามละ แปลว่าถามราคาของปากกาหนึ่งด้ามนะคะ แน่นอนค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ซื้อปากกาไม่ใช่ด้ามเดียวค่ะ ซื้อปากกาเป็นกำเลยอ่ะ เป็นกำหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือกี่ด้ามคะสิบห้าด้ามนะคะ ซื้อปากกาตั้งสิบห้าด้าม ทีนี้ปากกาสิบห้าด้ามเนี่ย มันก็จะมีราคารวมของสิบห้าด้ามนะคะดังนั้นครูก็จะแยกออกเป็นว่าราคารวมของปากกาที่ซื้อนะคะจะต้องหารด้วยจำนวนด้ามค่ะจำนวนด้ามที่ซื้อบอกแล้วนะคะว่าเท่าไหร่นู่นค่ะเท่าไหร่คะสิบห้าด้ามค่ะอ่ะทีนี้นักเรียนสังเกตโจทย์ได้บอกราคาของปากกาที่ซื้อมาไหม อ่าไม่ได้บอกนะคะไม่ได้บอกเลยว่าซื้อปากกาเป็นเงินเท่าไหร่นะคะแต่โจทย์แอบบอกราคาที่ซื้อดินสอค่ะนักเรียนเห็นไหม ดินสอสิบสองแท่งนะคะแล้วบอกว่าถ้าดินสอราคาแท่งละสามบาท อ่ะดินสอซื้อสิบสองแท่งแท่งเดียวสามบาทสิบสองแท่งจะกี่บาทแปลว่าเราได้ราคาดินสอแล้วนะคะจริงๆคิดในใจก็ได้ดินสอแท่งเดียวสามบาทสิบสองแท่งก็เอาสามบวกกันสิบสองครั้งนะคะเป็นกี่บาทคะสามสิบหกบาทถูกต้องค่ะคือสิบสองคูณสามนั่นเองนะคะเป็นสามสิบหกบาทดินสอมัดหนึ่งอ่ะสามสิบหกบาทแปลว่า จากเงินหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยดินสอเอาไปแล้วสามสิบหกบาทที่เหลือคือราคาของปากกาถูกต้องค่ะดังนั้นราคาของปากกานะคะจะเป็นราคาทั้งหมดนะคะหักออกด้วยราคาของดินสอค่ะอ่าตรงนี้เราก็เลยจะได้ราคาของปากกาที่ซื้อไปแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะจำนวนด้ามที่ซื้อเราก็ยกลงมาเลยนะคะว่าเป็นจำนวนด้ามที่ซื้อด้วยนะคะจำนวนด้ามของปากกาที่ซื้อบอกไหมคะอ่าบอกค่ะอยู่อันแรกเลยบอกว่าซื้อสิบห้าด้ามนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่เนาะอ่ะขออนุญาตตัวเล็กลงนิดหนึ่งนะคะทีนี้เราก็มาตีความกันเป็นตัวเลขเลยนะคะว่าจะแสดงวิธีทำด้วยตัวเลขอะไรเอามาบวกเอามาลบหรือเอามาคูณหรือเอามาหารกันได้อย่างไรนะคะราคาทั้งหมดมีหรือยังคะมีแล้วค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะอ่าลบด้วยราคาดินสอที่ซื้ออ่าเมื่อสักครู่นี้ครูบอกไปแล้วว่าราคาดินสอที่ซื้อเราคิดรวมไปแล้วว่ามัดหนึ่งกำหนึ่งของเขาเท่าไหร่นะคะสามสิบหกบาทนะคะแต่สามสิบหกบาทเกิดมาจากอะไรคะเกิดมาจากสิบสองคูณสามนั่นเองค่ะอ่าก็จะลบด้วยราคาดินสอที่ซื้อนะคะสิบสองคูณสามนะคะซึ่งจะต้องใส่วงเล็บไว้ก่อนนะคะก็หมายความว่าสิบสองคูณสามเนี่ยต้องทำก่อนนะคะซึ่งสิบสองคูณสามเป็นสามสิบหกนะคะอ่าแล้วเราก็ใส่วงเล็บอีกครั้งหนึ่งสำหรับตรงนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็มาหารด้วยจำนวนด้ามของปากกานะคะหารด้วยด้ามของปากกานั่นก็คือสิบห้าด้ามค่ะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ของการหาคำตอบของข้อหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะจะต้องไปหาคำตอบเอาเองว่าในโจทย์ข้อนี้จะได้คำตอบว่าอย่างไรค่ะไปเลยค่ะต่อไปไปดูข้อสองกันค่ะในข้อนี้นะคะจะเป็นข้อที่ไม่ยากเท่าข้อหนึ่งนะคะข้อนี้คุณครูจะขออธิบายโดยการใช้รูปภาพนะคะจริงๆการคิดหรือแนวคิดก่อนที่จะหาคำตอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการแบบข้อหนึ่งเสมอไปนะคะนักเรียนสามารถวาดรูปเพื่อหาคำตอบก็ได้นะคะเพราะว่าการวาดรูปเนี่ยจะทำให้เราพอมองภาพออกนะคะพอเรามองภาพออกเนี่ยสิ่งต่างๆที่เรานำมาเชื่อมโยงกันเนี่ยมันจะง่ายดายยิ่งขึ้นนะจ๊ะไปดูโจทย์ข้อสองกันค่ะข้อสองบอกว่า ก้องเลื่อยไม้ออกเป็นสามท่อนอ่าให้ท่อนที่หนึ่งยาว หนึ่งจุดหก เมตร ท่อนที่สองยาว ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร และท่อนที่สามยาว ศูนย์จุดสี่สี่สี่ เมตรนะคะ โอเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะอันนี้ ซึ่งการเลื่อยแต่ละครั้งจะเสียไม้ไปกับการเลื่อย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตรอ่ะตรงนี้หมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวครูจะพาตีความนะคะคำถามถามว่าเดิมไม้ท่อนนี้ยาวกี่เมตรอ่าพูดง่ายๆคือมีไม้ท่อนหนึ่งนะคะแต่ไม่บอกความยาวมาคือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นแหละว่าไม้ท่อนนี้ยาวเท่าไหร่แต่โดนเลื่อยออกมาแล้วสามท่อนนะคะกลายเป็นไม้สามท่อนเล็กๆที่ยาว หนึ่งจุดหก ศูนย์จุดสี่ห้า และ ศูนย์จุดสี่สี่สี่ นะคะสามท่อนนี้ยาวไม่เท่ากันเราก็ไปหาแนวคิดกันเลยค่ะคำถามถามว่าเดิมไม้ท่อนนี้ยาวกี่เมตรนะจ๊ะเราก็เก็บคำถามนี้ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังนึกอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมอ่าก่อนอื่นเราวาดรูปกันเลยค่ะมีไม้ท่อนหนึ่งนะคะแน่นอนว่าไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่เพราะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นแหละนะคะไม่รู้เลยว่ายาวเท่าไหร่แต่เกิดการแบ่งเป็นสามท่อนนะคะแบ่งเป็นสามท่อนก็จะเป็นแบบนี้จึ๊บชึบอย่างนี้ใช่ไหมคะสามท่อนหรือยังสามท่อนแล้วค่ะ ท่อนแรกยาว หนึ่งจุดหก เมตร ท่อนที่สองยาว ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร และท่อนที่สามยาว ศูนย์จุดสี่สี่สี่ เมตรนะจ๊ะทีนี้ถ้าโจทย์บอกแค่นี้นะคะนักเรียนสามารถตอบได้แล้วนะคะว่าไม้ท่อนนี้ยาวเท่าไหร่นักเรียนก็เอาไม้สามท่อนนี้มาต่อกันถูกต้องไหมคะการต่อกันนั่นก็คือการบวกนั่นเองนักเรียนก็จะได้ไม้ท่อนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะจ๊ะนักเรียนอ่านตรงนี้ เขาบอกว่าซึ่งการเลื่อยไม้แต่ละครั้งเนี่ยจะเสียไม้ไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตรการเสียไม้หมายถึงอะไรการเสียไม้หมายถึงพอเลื่อยออกมามันจะมีเศษไม้ที่ร่วงลงมานะคะนักเรียนเคยเห็นเขาเลื่อยไม้ไหมนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เขาเรียกว่าขี้เลื่อยนะคะมันจะร่วงลงมาซึ่งเขาเก่งเนาะเขาสามารถไปรู้ได้เลยว่าขี้เลื่อยที่ร่วงลงมาเนี่ยยาว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตรนะคะคือแปลว่านักเรียนจะต้องมีไม้ที่เสียออกไปอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตรในแต่ละครั้งที่นักเรียนเอาเลื่อยปาดเข้าไปคำถามครูถามนักเรียนก่อนเขาใช้เลื่อยตัดกี่ครั้ง ไม้สามท่อนนี้ใช้เลื่อยไปเลื่อยไม้เนี่ยกี่ครั้งกี่รอบสามครั้งหรือเปล่าคะก็ไม่เห็นยากนี่ครูไม้สามท่อนก็แปลว่าเลื่อยสามครั้งไงก็เลยจะได้สามท่อนดูดีๆดูรูปนี้ดีๆเลื่อยกี่ครั้งตัดออกกี่ครั้งคะ ตัดแค่สองค่ะนักเรียนดูเส้นแดงๆที่โดนตัดนะคะมีแค่สองเส้นเส้นนี้และเส้นโน้นนะคะตัดครั้งแรกอยู่ตรงนู้นครั้งที่สองอยู่ตรงนี้ตัดสองครั้งแต่ได้ไม้สามท่อนค่ะเพราะว่าอะไรเพราะตรงหัวหรือตรงท้ายตรงเนี้ยไม่ต้องไปตัดถูกไหมคะอ่าดังนั้นการเสียขี้เลื่อยจะเสียเพียงแค่สองรอบค่ะถ้าไม่วาดรูปเนี่ยดูไม่ออกเลยนะนักเรียนดูครั้งแรกครั้งแรกที่เลื่อยนั่นก็คือเส้นสีแดงครั้งแรกนะคะจะเสียไม้ไป ศู นย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตร อันนี้คือขี้เลื่อยนะคะ ขี้เลื่อยที่เป็นผงๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเลื่อยครั้งที่สองก็เสียไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เมตร ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดสำคัญที่ครูอยากจะให้นักเรียนวาดรูปมากๆนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ นักเรียนจะไม่รู้เลยว่าเขาเลื่อยไปกี่ครั้งพอไม่รู้ว่าเขาเลื่อยไปกี่ครั้งก็จะไม่รู้ว่าขี้เลื่อยอ่ะหรือไม้ที่เสียไปจากการเลื่อยอ่ะเสียไปกี่รอบนะคะทำไมต้องโฟกทำไมต้องสนใจไม้ที่เสียไปด้วยอ่ะคุณครู เพราะอะไรคะเพราะสิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้อ่ะคือเขาอยากรู้ว่าไม้ท่อนเดิมยาวเท่าไหร่ แล้วไม้แต่ละท่อนที่เขาหั่นได้น่ะก็มีขนาดเท่านี้แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดว่ามีขี้เลื่อยที่เสียไปเนี่ยนักเรียนสามารถเอาสามท่อนนี้มาบวกกันเฉยๆนะคะ เหมือนโจทย์ปสามได้เลยนะแต่นี่มันมีไม้ที่เสียเราต้องเอาไม้ที่เสียเนี่ยไปรวมด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องนำไม้ที่เสียไปรวมกับท่อนไม้พวกนี้ด้วย พูดง่ายๆคือเหมือนย้อนเวลาแล้วเอาทุกอย่างมาประกบกันเหมือนเดิมนะคะ ไม้ที่เสียก็เอากลับมาด้วย ไม้ที่เป็นท่อนก็เอากลับมาต่อกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะถ้าครูพูดแบบนี้แปลว่านักเรียนน่าจะรู้แล้วนะคะว่าข้อนี้จะทำอย่างไรจึงจะได้คำตอบนะคะ ไม่เฉลยนะคะ ไปคิดเอาเองนะจ๊ะโอเค ต่อไปไปข้อที่สามเลยค่ะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะ โจทย์บอกว่าน้ำหนึ่งต้องการขนสินค้า ยี่สิบ กล่องนะคะ สินค้าอยู่ในกล่อง ยี่สิบ กล่อง แต่ละกล่องหนัก ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม จริงๆตรงนี้นะคะ อ่านว่า ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ห้า ขีดก็ได้นะนะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงเราคงไม่อ่าน ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม แต่บางทีก็อ่านได้นะคะ แต่เรื่องเงินเนี่ยไม่นิยมอ่านนะคะ อันนี้ครูขออ่านว่า ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมแล้วกันเนาะ เพื่อความสะดวกนะคะ แต่ละกล่องเนี่ยหนัก ยี่สิบสี่จุดห้า แต่ละแปลว่ากล่องเดียวถูกต้องไหมคะ หนึ่งกล่องน่ะหนัก ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วไม่ได้มีกล่องเดียว อ่านข้างหน้าโจทย์มีกี่กล่อง มี ยี่สิบ กล่องค่ะ อ่ะต่อค่ะ ถ้าการขนส่งสินค้านี้ใช้ลิฟต์นะคะ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ก็เยอะอยู่เนาะนะคะ และน้ำหนึ่งเนี่ยหนัก แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัมโดยน้ำหนึ่งเนี่ยต้องขึ้นไปลิฟต์พร้อมกับสินค้าทุกครั้งนะคะ ในการขนส่งสินค้าแต่ละครั้งจะสามารถขนได้มากที่สุดกี่กล่อง โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ยาวๆนะคะ ดูแล้วเหมือนจะยากแต่จริงๆง่ายง่ายนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ หาคำถามก่อนคำถามอยู่ตรงนี้ค่ะคำถามถามว่าในการขนสินค้าแต่ละครั้งนะคะ จะสามารถขนได้มากที่สุดกี่กล่องแต่ละครั้งหมายถึงเข้าไปในลิฟต์แต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยจะเข้าไปได้กี่กล่องนะจ๊ะ ไปดูรายละเอียดแล้วก็นำมาวาดรูปกันเลยค่ะ สินค้าหนึ่งกล่องนะคะจะหนัก ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมค่ะ หนึ่งกล่องเนี่ยหนัก ยี่สิบสี่จุดห้า เนาะ แต่ถามว่าสินค้ามีกล่องเดียวไหมจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้มีกล่องเดียวนะคะ อ่านข้างบนค่ะ มี ยี่สิบ กล่องค่ะ จัดไปค่ะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ยี่สิบ กล่อง กล่องละ ยี่สิบสี่จุดห้า โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะยังไม่คำนวณหาน้ำหนักรวมนะ อันนี้บอกเป็นกล่อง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 ละ ยี่สิบสี่จุดห้า ไปก่อนนะจ๊ะ ทีนี้เงื่อนไขในการขนส่งสินค้านะคะ นั่นก็คือการใช้ลิฟต์ค่ะ ลิฟต์ตัวนี้นะคะระบุน้ำหนักไว้ว่าแต่ละครั้งนะคะสามารถรับน้ำหนักได้เพียง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้น อ่า ห้ามเกิน ห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าเกินลิฟต์ก็จะดังแอดใช่ไหมคะ เคยขึ้นลิฟต์ไหมอ่า การขึ้นลิฟต์นะคะ เขาก็จะมีการระบุน้ำหนักไว้ว่าห้ามเกินกี่กิโลกรัมนะคะ เนื่องจากมันจะมีความแข็งแรงของสายที่จะดึงลิฟต์ขึ้นไปนะคะ ถ้าหนักเกินอาจจะทำให้เกิดอันตราย สายอาจจะขาดนะคะ ลิฟต์อาจจะร่วงลงมานะจ๊ะ ดังนั้นเวลาไปขึ้นลิฟต์นะคะ ถ้ามันเกินก็อย่าพยายามไปฝืนนะคะ ถ้ามันร้องเตือนแล้วเราก็ออกมานะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรอบถัดไปก็ได้นะจ๊ะ นี่เหมือนกันค่ะ ลิฟต์ตัวนี้บอกว่าขอให้ไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ทีนี้นอกจากเงื่อนไขของห้ามเกิน ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมของลิฟต์แล้วเนี่ยก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นั่นก็คือมีคนคนหนึ่งนะคะ ที่จะต้องไปช่วยในการขนส่งสินค้านะคะ นั่นก็คือเด็กคนนี้ค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ น้ำหนึ่งจะต้องขึ้นลิฟต์ไปทุกครั้งนะคะ แล้วน้ำหนึ่งเนี่ยก็มีน้ำหนักนะคะ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัม น้ำหนึ่งเนี่ยจะมีความอวบนิดนึงเนาะนะคะ หนัก แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัมนะคะ แปลว่าทุกครั้งที่ขนส่งสินค้าเนี่ย เราจะต้องคิดน้ำหนักของน้ำหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปด้วย ถูกต้องไหมคะ ใส่ลงไปด้วย แปดสิบสามจุดเก้า นะคะ แล้วที่ว่างๆที่เหลือเนี่ย คือจะสามารถใส่น้ำหนักของกล่องสินค้าได้ จากการจำกัดน้ำหนักของลิฟต์ ห้าร้อยยี่สิบ น้ำหนึ่งเอาไปแล้ว แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัม แปลว่าจะมีน้ำหนักที่เหลือที่จะให้ใส่กล่องเนี่ยกี่กิโลกรัม พูดง่ายๆก็คือเราจะเอากล่องใส่กี่กล่องนะคะ ใส่ข้างๆน้ำหนึ่ง ให้น้ำหนักบวกกันทั้งน้ำหนึ่งด้วย แล้วต้องไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ลองเอามาใส่กล่องเดียวแล้วบวกดูซิสองกล่องสามกล่องอะไรก็ว่าไป แต่นักเรียนอย่าลืมบวกน้ำหนักของน้ำหนึ่งไปด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมกันทั้งลิฟต์ต้องไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นวิธีการหาคำตอบนะคะ เพราะว่าเขาถามว่าในแต่ละครั้งนะคะ หมายถึงหนึ่งรอบเนี่ยจะขนได้กี่กล่องนะคะ นักเรียนก็ลองเอามาใส่ดู จริงๆข้อนี้ไม่ได้คำนวณซับซ้อนนะคะ เป็นการลองเอากล่องมาวาง ถ้าวางกล่องเดียวก็จะเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า ถูกต้องไหมคะ ยี่สิบสี่จุดห้า บวกกับน้ำหนักของน้ำหนึ่งนะคะ แล้วต้องไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ โอเค ไม่เกินใส่ไปกล่องเดียว ไม่คุ้มนะคะ ต้องใส่ให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ ต้องใส่ให้ได้มากที่สุดกี่กล่องนะคะ เอาเป็นว่าเกือบเกือบจะถึง ห้าร้อยยี่สิบ อาจจะเป๊ะก็ได้นะคะ แต่ห้ามเกิน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ไหมคุณครู ไม่ได้นะคะ ได้ตั้งแต่ ห้าร้อย ยี่สิบ ลงมานะคะ อาจจะเป็น ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสิบเก้า ห้าร้อยสิบแปด อะไรก็ว่าไป แต่ขอให้ไม่เกิน ห้าร้อยยี่สิบ แล้วอย่าลืมบวกน้ำหนักของน้ำหนึ่งด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปคิดเองนะ ข้อนี้นะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านที่ครูอยากจะฝากไว้นะคะ นั่นก็คือการบ้านในแบบฝึกหัดที่ สามจุดแปด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะคะ นั่นก็คือข้อที่ครูได้อธิบายแนวคิดไป แต่เหลือเพียงขั้นตอนการคำนวณหาคำตอบ ซึ่งเป็นหน้าที่ของนักเรียนเองนะจ๊ะว่ามันจะใช้วิธีไหนนะ จะบวกจะลบจะคูณจะหารหรือจะลองใช้อะไรดีจนกว่าจะได้คำตอบออกมานะคะ เป็นข้อที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ข้อสี่อย่าเพิ่งทำนะ ข้อสี่ก็อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งทำนะคะ เอาไว้คราวหน้าเนาะ เอาแค่ข้อหนึ่ง สอง สาม ก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วค่ะ ก็ขอจบ อี พี นี้ไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ